สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ ห่างหายไปนานครับ เนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปครับ ก็มี FC บางท่านถามครับว่าทำไมไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ ก็ยุ่งๆกับงานครับ พอดีช่วงนี้ก็ว่างแล้วครับ ก็พามาดู ไถ CMT ครับ ลงมาใหม่ๆเลยครับ ผาน CMT ก็ ไถดีครับ ลูกค้า ใช้เยอะครับ เป็นผานที่ติดไปกับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์เรานี่เองครับ CMT ครับ ร้านก็อยู่ถนนโชคชัยเดชอุดมครับ อยู่บ้านสี่แยกนาเจริญครับ ติดถนน24เลยครับ ผานรุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับรถ 50 แรงม้าครับ 45 ถึง 50 แรงม้า ครับ มันจะบอกครับ ไถตัวนี้ก็ น้ำหนักดีครับ น้ำหนักดีสู้ดินแข็งได้สบายครับ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูได้ครับ สอบถามได้ครับ หรือเข้าไปในเพจในเฟซ พิมพ์คำว่า มาทวีแทรกเตอร์ครับ ก็จะขึ้น ให้เห็นเลยครับ ครับ CMT อันนี้เป็นบ้องผานครับ เป็นบัว 11 ครับ ไถดีครับ ลูกค้าก็ ใช้เยอะครับ ในวงการ รถไถครับ ก็พระเอกเลยแหละครับ ในการพลิกหน้าดินครับ ส่วนราคาก็มาคุยหน้าร้านครับ ครับ สวยๆเลยครับ ลงใหม่ๆครับ ตัวนี้เป็นตัวรูสลักใหญ่นะครับ รูสลักเล็กก็มีนะครับ CMT ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านมาทวีแทรกเตอร์สาขาขุขันธ์ครับ ติดถนน 24 ถนนโชคชัยเดชอุดมครับ ครับ มีอะไรให้บริการเพียบครับ ก็มีแทรกเตอร์จอดอยู่คันหนึ่งครับ 48 ครับ ตัวนั้น TC 48R ครับ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่างต้อมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆให้ลง เดี๋ยวลงให้ดูครับ ครับ สวัสดีครับ